สวัสดีครับ ผมโด IsMyLife นะครับ คลิปนี้อาจจะไร้สาระนิดนึง ก็อย่างที่ตอนนี้ทุกคนได้ยินนะครับ เสียงไมค์ผมมีปัญหาซะแล้ว ไอ้ไมค์โน้ตบุ๊กตัวเนี้ย ผมใช้มาเกือบจะ ห้า ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ซื้อโน้ตบุ๊กมาก็ใช้ไมค์มาโดยตลอด ไมค์นี้มาโดยตลอด ตั้งแต่คลิปแรกยันคลิปปัจจุบันนี้ก็ใช้แต่ไมค์นี้นะครับ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งผมทำคลิปว่าผมได้ไมค์ตั้งโต๊ะมา แต่เนื่องจากว่าไอ้ไมค์ตั้งโต๊ะนั้นน่ะ มันต้องใช้เปลี่ยนหัวเป็น ยู เอส บี ซึ่งมันก็พังไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ขอพูดนิดนึงตรงที่ว่าตัวตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยใครใช้ใครใช้โน้ตบุ๊กจะรู้ดีว่าไอ้ตัวเสียบหูฟังเนี่ยมันมีแค่รูเดียว มันไม่มีรูให้เราเสียบไมค์ผมเลยไม่สามารถจะใช้หูฟังไปด้วยและไมค์ตั้งโต๊ะไปด้วยได้ ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับสำหรับคลิป นี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะได้เวลาเปลี่ยนไมค์สักทีนะครับ เพราะไมค์มันแย่ขนาดนี้แล้ว ก็ผมไปตามหาซื้อทั้งไมค์ทั้ง headphone หลายหลายรอบแล้วนะครับ ก็ไม่เจอแบบที่สามารถใช้กับโน้ตบุ๊กได้สักทีนึง ผมก็เลยลองใช้ไอตัว ไมค์ใช้ตัว Sound Adapter มันก็พังอีก ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไง แล้วมาวันนี้เนี่ยไมค์ผมพังจริงๆแล้ว แล้วปรากฏว่าผมไปเจอ หูฟังตัวหนึ่งหูฟังตัวเนี้ยมันทำงานลักษณะเหมือนกับว่าเป็นหูฟังโทรศัพท์นะครับ เวลาเรามีหูฟังโทรศัพท์เนี่ยมันก็จะมีไมค์ติดอยู่เล็กๆใช่ไหมครับ แต่หูฟังตัวเนี้ยเป็นแบบ headphone เลย และไมค์ก็อยู่ข้างๆ เหมือนกับหูฟัง headphone ธรรมดานะครับ ปกติ headphone ธรรมดาเนี่ยจะมีสองรูก็คืออ่าสองสองสาย สายสีเขียวคือหูฟังอย่างเดียว ส่วนสายสีชมพูนี่คือตัวไมค์แต่คราวเนี้ยไอหูฟังตัวเนี้ย มันรวมเป็น อ่าหัวเดียว ซึ่งถูกใจผมมากเลยก็ใช้กับโน้ตบุ๊กได้ เดี๋ยวผมก็จะลองเปลี่ยนดูนะครับ ก็ ทุกตั้งแต่คลิปที่ผ่านมาที่ใช้ไมค์โน้ตบุ๊กมาโดยตลอดเนี่ย ได้ยินเสียงอื้อๆใช่ไหมครับ เสียงแบบเสียงพัดลมเป่าไมค์อยู่นั่นแหละ ทุกคนจะรำคาญเสียงนี้มาก ซึ่งผมเวลาเปิดฟังเสียงตัวเองเนี่ย ก็รำคาญเหมือนกัน ไม่สามารถตัดเสียงนี้ออกไปได้ แต่คราวเนี้ยได้ตัวไมค์ตัวใหม่มาเนี่ย ก็ จะลองดูนะครับว่าเสียงมันจะเป็นไง เดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนสักพักสักพักนึงนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มใช้ไมค์ตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงก็อย่างที่ได้ยินครับ เสียงเป็นแบบนี้ ก็ถ้าใครฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าขัดหูขัดใจ แล้วฟังดูเหมือนกับเป็นตัวผมอีกคนหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่ตัวผมคนเดิมนะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆ อย่างที่ได้ยินตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เรื่องไอ้ผมตอนต้นคลิปเนี่ย ผมใช้ไมค์ตัวเก่า ก็อย่างสภาพอย่างที่เห็นอย่างที่ได้ยินนะครับ ก็เละอย่างนั้น เสียงเละไปเลย อันนี้คือไมค์ตัวใหม่ที่ได้ใช้ คือถ้าใครชอบไมค์ตัวเก่ามากกว่าเนี่ย ผมต้องขออภัยด้วยจริงๆ ผมก็ชอบไมค์ตัวเก่าเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเสียงอาจจะดูทุ้มนุ่มกว่า แต่ไมค์ตัวใหม่เนี่ย ก็คือมันเป็น headphone เนี่ยครับ ไมค์ก็จะจ่ออยู่ใกล้ๆปาก ทำให้เสียงแบบ ไม่ค่อยจะ นุ่มนวลเหมือนเหมือนเหมือนเมื่อก่อน อันนี้ขออภัยด้วยจริงๆ อ่า คลิปนี้เนี่ยมันจะดูไร้สาระไปสัก <laughs> เดี๋ยวมันจะดูไร้สาระไปซะก่อนครับ ผมก็อยากจะพูดสิ่งที่มีสาระอยู่บ้าง อ่า หลายๆคนถามเข้ามาว่าดันใหม่อยู่ไหน คือปกติแล้วเนี่ยดัน แปดสิบ คือดันรายวันเก่าเนี่ยก็คืออยู่ตรงทาง แปดสิบ ทางนี้ใช่ไหมครับ แต่ดันใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในไทยเนี่ยก็คืออยู่ทางนี้ ทางขวามือนี่ตรงมาเลย อยู่ทางนี้นะครับ ดันรายวันใหม่เนี่ยมันแตกต่างจากดันรายวันเก่ายังไง ก็ อ่า ดัน แปดสิบ ดันใหม่เนี่ย ลงระดับอวิสเนี่ย ก็จะมี drop ของทำ talisman เวล แปดสิบ ก็แล้วมันมีโอกาสสุ่มได้ talisman พรีเมียมด้วยนะครับ เอาไว้ไปทำ talisman อ่า เกาะฟ้า แปดสิบ เกาะฟ้า อันนี้ก็สามารถไปศึกษากันได้ ก็มี drop jade เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ก็ อ่า เรื่องอันนี้ หก หก ฮีโร่ talisman เนี่ย คือมันเป็นคล้ายๆเป็น talisman พิเศษ มีอายุแค่หนึ่งสัปดาห์ มันมี มันมีทั้งหมด หก หก อันของเซิร์ฟเท่านั้นนะครับ ก็คือถ้าใครได้ไปครบหกอันแล้ว ใครได้ไปอันหนึ่งแล้วเนี่ย ก็จะมีระยะเวลา เจ็ด วัน แล้วก็จะหายไป ก็เปิดโอกาสให้คนอื่น มีโอกาสสุ่มได้อีก อันนี้ผมก็ไม่ขอพูดอะไรเยอะนะครับ มันก็คล้ายๆกับ อ่า buff เทพของเกมนี้แหละ ก็คือใครดวงดีก็ได้ไป มีโอกาสได้น้อยมากๆ ก็วันนี้หมดแล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดถึง ก็เรื่องไมค์ใหม่เนี่ย ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่า อ่า จะไม่ได้ยินเสียงพัดลมอื้อๆนะครับ แต่ก็ได้ยินเสียงผมแปลกไป อาจจะแปลกไปเยอะเลยแหละ หลายคนก็อาจจะแบบว่ารำคาญเสียงใหม่เลย หรือไม่ชอบเสียงใหม่เลย อันนี้ผมต้องขออภัยด้วยจริงๆ ก็ถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับเกม หรืออาจจะพูดคุยกับในเรื่อง ก็สามารถคอมเมนต์ใน YouTube หรือถามคำถามในแฟนเพจได้ตามปกตินะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอบคุณมากนะครับที่ที่ติดตามมาโดยตลอด วันนี้ก็บ๊ายบายครับ ไหนๆก็มาอัดแล้ว ผมก็จะมาอัดตอนที่ผมลงดันไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ได้ยินครับ ก็คือไมค์ตัวใหม่เนี่ย จะไม่ได้ยินเสียงอื้อๆแล้ว ส่วนเสียงเกมก็จะได้ยินตามปกตินะครับ เหมือนเดิมเลย ก็รู้สึกอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่คนฟังนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะไร้สาระไปซะก่อน ก็ขอเพิ่มนิดนึงตรงที่ว่าไอ้รายวันใหม่เนี่ย เราก็สามารถกดรับ quest ระยะไกลได้นะครับ นี่เลย อันนี้ชื่อดัน นี่ อันนี้ เราสามารถรับ quest ระยะไกลได้ เหมือนเดิมเลย เป็น quest ระยะไกลคล้ายๆกับดันรายวันธรรมดา พวก hot wave อะไรพวกนั้นนะครับ
สามารถกด subscribe ติดตามผลงานต่างๆของผมได้ที่นี่ หรือจะติดตามทางแฟนเพจ Dragon Nest ที เอช IsMyLife นะครับ สามารถไปพูดคุยกับผมได้ที่นั่นเลย แล้วเจอกันครับ